Fly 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 必要なのは輝くその瞳。 Fly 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 体一つでどこまでも走る My way。
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ First Time Thailand นะฮะรายการที่จะพาเพื่อนชาวต่างชาติมาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราเป็นสองสาวน่ารักมากเลยฮะจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องอารยธรรม วัฒนธรรมและอาหารนะฮะเอาละครับเราวันนี้เราไปดูกันว่าเมื่อสองสาวเนี่ยต้องมาเผชิญการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ย ทั้งสองสาวจะมีปัญหาหรือเจอประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ บ้าง และภารกิจของเราในวันนี้คืออะไร เราไปชมกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการ First Time Thailand วันนี้นะคะนัชชาจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งนะคะ ที่วังหลังกัน แต่ว่าวันนี้ไปคนเดียวก็ไม่สนุกใช่ไหมเนี่ยต้องไปกับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาเลยเนี่ยตั้งสายเนี่ยแดดก็ร้อนร้อนเมื่อไหร่เพื่อนจะมาก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนหายอ่ะ Hello Ellie Hello Yuki อ้าววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเราทั้งสองนะคะ ไปเที่ยวที่วังหลังนะคะ เอ่อให้เขาแนะนำตัวก่อนเนาะเอ่อ introduce yourself
おお、何 in Japanese in English in English.
อีกอีก โอเค
Hello, my name is Eddie. I'm from Japan. My major is I T technology.
อ่า
Nice to meet you. <laughs>
Hi, I'm Yuki. Uh, I'm majoring in computer engineering. Nice to meet you.
อ่า
<laughs>
ค่ะก็เพื่อนเราทั้งสองนะคะ ก็แนะนำตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะไปวังหลังกันยังไงดีอ่ะ เดินไปไหม เดินไปเออดี บ้าเหรอ อ่ะเรานั่งรถไปนะ แต่ตอนนี้เรารีบไปนั่งรถดีกว่า มันสายแล้วเดี๋ยวรถติด ไป ไปกัน ไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้เรากำลังหาทางไปนะคะ เราไปไม่ถูก ท่าเรือ เอฟ ซี คลองต้นไทรอยู่ไหนวะ อ่าแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับท่าเรือตากสินหรือว่าที่เรียกว่าท่าเรือเป๊ปซี่นะอ่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาขึ้นเรือแล้วงั้นเรารีบไปรอเรือดีกว่าเนาะ We are take a boat. โอเค bye bye. ค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะก็ ขึ้นเรือมาแล้ว เรือยังไม่ออกเลยก็ใกล้ใกล้ออกแล้วแหละ รอคนเต็มแน่ๆเลย ก็ใกล้เต็มแล้วนะ นายเรือออกแล้ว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 ตอนนี้นะว่างๆว่างๆเราทำอะไรดูดูดูเวลาว่างเปิดเวลาว่างให้ดู เวลาว่างของเรานะ ก็คือการ เห็นไหม นั่งเท นั่งพิมพ์ภาษาอังกฤษเอาไว้ เอาไว้คุยกับเขาเพราะเราพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะ อ่ะ ก็เดี๋ยว พอข้ามไปฝั่งนู้นแล้วจะทำไงต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีละกัน อ่า วันนี้เราข้ามฟากมาถึงฝั่ง ฝั่งอะไรอะฝั่งสี่พระยาปะไม่รู้ว่าสักฝั่งหนึ่งอ่า ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วังหลังกันนะนี่ซื้อตั๋วมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามา คุยกับชาวญี่ปุ่นดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างการขึ้นเรือครั้งนี้เนาะ เอ่อ How do you feel when you take a boat? <laughs> How do you feel when you take a boat?
Wow, exciting.
Have you ever been to take a boat?
Yes.
เขาเคยขึ้นแล้วเขาเคยขึ้นแล้วแต่เขาก็ยังตื่นเต้นนะ อ่า ถามเขาอีกอะไรอีกอะนึกไม่ออกอ่ะ อ๋อรู้แล้ว Have you ever been to go to วังหลัง
なんだっけ What?
วังหลัง
What? What? No, never.
ไม่เคย เออ งั้น ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เขิน งั้นเดี๋ยว เราไปถึงแล้วเดี๋ยว ค่อยคุยกันเนาะ ไปนั่งเรือดีกว่าปะ
Audio Jungle.
อ่ะตอนนี้เราก็ถึงวังหลังแล้วนะคะ เพิ่งลงเรือมาเมื่อกี้เลยตอนนี้ร้อนมากอ่ะเมื่อกี้จากที่เพื่อนเราบอกใช่ไหมว่าเออเขาไม่เคยมาเที่ยวเนี่ยวันนี้เราจะพาเขาไปเที่ยวกัน อยากรู้เป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ต้องชิมเพราะว่าเขาไม่เคยกินอ่ะเราต้องให้เขาชิมแล้วแหละ ลูกชุบ ลูกชุบ ไม่ใช่หรอวะ อร่อย อร่อยอร่อย ขนมไทยอร่อยอย่าลืมไปกินกันนะลูกชุบลูกชุบไปกินอย่างอื่นต่อ มากันนะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Maybe not, never. 何 muffin?
เป็นผงอ่ะ ค่ะตอนนี้นะเราก็เดินเที่ยวกันเหนื่อยแล้วอ่ะเนี่ยจะเที่ยงแล้ว งั้น เราไปกินข้าวกันไหมแต่เขาจะหิวหรือเปล่าต้องถามเขานิดนึงเนาะ Are you hungry?
Yeah.
อ่า
ใช่
ใช่ด้วย <laughs> เขาหิวมากงั้นเราต้องไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปแล้ว อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าร้านส้มตำกันแล้วนะอ่า ก็เที่ยงแล้วหิวแย่ละงั้นเรารีบไปกินข้าวกันดีกว่าเร็ว
No spicy.
No spicy.
Hmm. No spicy.
No spicy.
No spicy.
อืมไม่เผ็ดนะ
โอ้
ค่ะตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะ ดูของแทบไม่เหลือแล้วอ่ะคราวนี้เราจะให้เขามากินเฉยๆมันก็แปลกๆเนาะอ่ะเราจะพาเขาไปดูวิธีการทำไปดูส่วนผสมนะคะ คราวเนี้ยแล้วเรากลับไปเราจะให้เขาทำกันว่าเขาจะทำได้ไหมเออ Do you want to know how to make ส้มตำ
Yes. Yes, please.
Yes อ่ะเขาอยากรู้งั้นเราต้องพาเขาไปดูแล้วล่ะไป ยกเลยค่ะ
เทียม
Put the อ่า chili and กระเทียมอะไรอ่ะภาษาอังกฤษ garlic อ่ะ yes garlic yes
น้ำปลา
あ、ナンプラーね。
yes
มะนาว
あ、レモンね。
น้ำมะขาม
なんだこれは。อะไรนะ
น้ำมะขามเปียกคืออะไรอ่ะน้ำมะขาม
Turmeric
มะขาม turmeric
อ๋อ
yes
น้ำตาล
and sugar
あ、sugar、sugar。
น้ำน้ำน้ำตาลปี๊บปะ
น้ำตาลปี๊บ
yes and soybean ถั่ว
ไก่ ถั่ว
bean
あ、beans ね。あ、あとトマトね。
and tomato yes can remember you can remember
ก็มะละกอ
あ
โอเค
あ、ああ。
yes
ตรงนี้ใส่เสียงเอฟเฟกต์เอาก็ได้
อ่ะตอนนี้เราก็ทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเดินเล่นกันอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะให้เขาได้ย่อยอาหารกันหน่อย แล้วคราวนี้เราจะพาเขากลับไปทำอาหารนะคะ ที่มหาวิทยาลัยของเรานะคะ คราวนี้ทำอาหารถ้าไม่ถ้าจะทำได้ยังไงถ้าไม่มีวัตถุวัตถุดิบใช่ไหมฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาเขาไปจ่ายตลาดกันนะคะ บรรยากาศการจ่ายตลาดของพวกเขาจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงหน้า นะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร มีสี่ฤดูกาลได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว มีประชากรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคน และมีเวลาไวกว่าประเทศไทยถึง สอง ชั่วโมง
Audio Jungle. Audio Jungle.